โอเคมากับสวัสดีนักท่องเวลาทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่เกมเดิมเกมเอ่ออะไรวะ Evil Nun ปะ รอบนี้ผมจะมาออกทาง รถหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน ผมก็จำไม่ค่อยได้นะมันเล่นไงบ้างอะ แต่ผมจำได้สองปีที่แล้วผมหนีออกทาง ประตูหลักแล้วก็ทางรถใช่ไหม ปิด Wi-Fi เหรอ โอเค เราจะหนีทางรถยนต์นะในภารกิจที่สอง ไม่รู้ว่าผมจะเล่นผ่านไหมนะ คือผมรู้สึก skill การเล่นเกมผมโคตรกากเลย ในเกมนี้ มาวันที่หนึ่งเริ่มมาแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าห้องไปข้างนอกมันอยู่ตรงไหนแต่จำไม่ผิดมันอยู่ที่ท่อระบายน้ำที่อยู่ข้าง อ่าข้างห้องน้ำปะ แต่จำไม่ได้ว่าตรงนั้นน่ะมันต้องใช้อะไรในการหนีออก ไม่ชีแม่งเริ่มอยู่ตรงไหนวะจุดสปอนมันอะ ห้องบูชายัน หรือห้องด้านบน รอบนี้ไม่ชีหูดีด้วยไง ผมว่าผมลงไปก่อน ไอ้เหี้ยแม่งห้องปิดตายเนี่ยแป๊บนึงนะ โอเคกูต้องเปิดแสงบ้างแล้ว โอ้โหถ้าแม่งลงมาเนี่ย เราหนีไปไหนไม่ได้เลยนะทางเนี้ย นี่ไงมันก็อยู่ตรงนี้ไง โอ้โหเรียบร้อย <laughs> เล่น เล่นเกมนี้กากจัดเลย ตามตรรกะความเป็นจริงคือผมต้องอัดคลิปที่ต้องเอาคลิปที่ผมเล่นผ่านลงนะ แต่ผมดันเอาคลิปที่ผมเล่นไม่ผ่านลงด้วยดิ ใน part แรกอะ มาเริ่มใหม่ โอ้โหเหี้ยกูตายไวจัดเลยเพิ่งเริ่ม เอา ผมนี่เปิดแล้วเหรอ มันนับเวลารวมทั้งหมดที่เราเล่นเกมนี้ปะ ห้องนี้คือห้องอันใดเอ่ย อันนี้มันใส่ตรงนี้ เอ้าแล้วมันทำยังไงวะ ไม่รู้อะ แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้เราน่าจะต้องใช้หน้ากากในการหนี ไปต่อเลย มันอยู่ตรงนั้นนะมันแสดงว่ามันไม่ได้ยินเสียงที่เราเปิดประตู ตรงนี้มันไม่มีทางที่มันจะมาได้ปะเฮ้ยมีสิ แม่งคือทางตรงนี้ไง โอ้โห มึงมาแหลกอะไรตอนเนี้ย ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดประตูมันล็อกปะโอเค เล่น safe มากเลยรอบเนี้ย มันน่าจะอยู่ชั้นสองมั้งนะ ปิดก่อนเฮ้ยเปิดได้ ไม่มีอะไรเลย ไม่ให้กูเปิดทำไมนะ ถ้าผมพูดน้อยผมก็ขออภัยด้วยนะเกมนะคือผมต้อง ไม่รู้สิ ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้อะไรเลย อุ้ยอุ้ยเฮียกูตกใจหมด แม่งก็ วันที่สองจบแล้ว วันที่สามเราต้องเล่นให้ผ่าน แม่งก็แม่งถ่ายใหม่ แต่คลิปนี้ผมก็ลงนะ เพราะผมช่องเราเน้นเรียวแบบเรียวๆเลย <laughs> เฮียอะไรเนี่ย เพิ่งเริ่มไม่ถึงห้านาทีกูตายแล้ว อ่า มันว่าเราต้องหาฟิวก่อนปะฟิวถ้าตาม sense ผมคือมันจะอยู่ห้องชั้นสอง แต่เดือนนั้นมันมันอ่าอะไรวะ มัน spawn อยู่นั้นเป็นหลักอะดิ ใช่ไหม เราต้องไปดูก่อน โอเค แป๊บหนึ่งนะ มาขออภัยด้วยในการที่ไม่ได้ใช้เสียงเมื่อกี้นี้นะ โอเค เหมือนตรงนี้เราจะไปได้ ให้กูมาทำไม อ๋อ ตรงนั้นมันคานตามเรามาได้ตรงเนี้ย น่าจะใช้จุกได้เลย ดูเจอแฉลงอะ ตรงนี้งัดได้ ถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม ใช่ ใช่ มึงก็รีบงัดดิ เสียงไม้ตก ตรงนั้นไม่น่าจะตามมา ผมรีบไปห้องน้ำก่อน ถ้าจำไม่ผิดใน ตอนเราหนีออกทางประตูห้องน้ำห้องเชื่อมที่มันจะเชื่อมกันคือตรงนี้ ใช่ไหม ห้องน้ำมันน่าจะอยู่ ปั๊บ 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 ไม่ใช่ห้องน้ำดิ ห้อง ห้องกลางอ่ะ อันนี้น่าจะอยู่ชั้นบนปะ ใช่ ตรงนี้เดี๋ยวนานมันมาไม่ได้ โอเค ห้องชั้นบนจริงด้วย ประตูเรายังไม่เปิดไฟมันก็ตามมาไม่ได้นะ ถือว่าดี ห้องน้ำมันน่าจะอยู่ห้องที่สองมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือห้อง เออใช่ห้องที่สองจริงด้วย ไป เฮ้ย หรือว่าจะจบใน ใน part นี้เลยวะ และแชลงเราต้องใช้ในที่ไหนอีกเนี่ย ประตูล็อกไอ้เหี้ย เฮ้ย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  แม่งปุ่มกระโดดไม่มีอีก โอเค โอเค นี่ไง นี่ไง หน้าต่างที่เราออกมา ปั๊บปั๊บ มีผ้า เอ้า มึงรู้ได้ไงกูอยู่เนี่ย กูถามหน่อยดิ อยู่ดีแม่งก็เดินออกมา แล้วแม่งก็จบไปแบบโคตรเร็วเลย ไปเจอกันใหม่ part ต่อไปนะครับผม ผมจะเล่นให้ผ่าน ผมรับรองมั้งนะ ไม่รู้ แต่น่าจะผ่านแหละ ไอ้เหี้ยกูเล่นกากจังวะ